ครับสรรหาแต่จะแดกเดี๋ยวเรามาทำขนมหวาน เอ่อ ง่ายๆนะครับ วันนี้จะเป็นเมนูขนุนเชื่อมนะครับ พอดีได้ขนุนมาจาก บ้านญาติที่วังน้ำเขียวทีนี้มัน มันยังไม่สุก มันยังห่ามอยู่ เดี๋ยวจะเชื่อม วัตถุดิบก็มีน้ำตาลเกลือ แล้วก็ขนุนห่ามเนี่ยนะครับ ต่อไปก็ดูวิธีการทำเลยครับ ครับตอนแรกตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็เติมน้ำตาลลงไปเลยครับ ใส่น้ำหน่อยเดียวพอนะครับ ใช้น้ำตาลสองถุงเลยนะครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับ อันนี้เป็นอัตราส่วน สำหรับการเชื่อมหนึ่งลูกเลยนะครับหนึ่งลูกใหญ่ๆ ครับแล้วก็เดี๋ยวจะคนให้เกลือกับน้ำตาลละลายนะครับ ครับพอน้ำตาลเดือดเราก็จะใส่ขนุนลงไปเลยครับ ครับเราก็ใส่ทีละน้อยนะครับพอ เอ่อ เต็มหม้อไม่ได้ว่าล้นนะครับแบบ เชื่อมเป็นรุ่นๆไป เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละนะครับ ครับก็ต้องคอยดูนะครับ คอยพลิกให้ น้ำเชื่อมมันซึมเข้าไปให้ทั่วนะครับ ไม่ได้ยากครับแต่ต้องใช้เวลาหน่อย ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ใสๆ แล้วก็ จะตักออกเลยครับ ครับพอตักออกมาเราก็จะทยอยใส่ อันใหม่ลงไปครับ ทำวนอย่างนี้ไปครับเพราะว่า ถ้าไม่คอยดูมันมันจะเละนะครับ ครับก็เป็นเสร็จครับ ขนุนเชื่อมง่ายๆตามสไตล์บายสรรหาแต่จะแดก ลองตามดูครับ รับรอง อร่อยชัวร์